สวัสดีครับพบกับช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าว Gianluigi Donnarumma ปีศาจแดงตามดีลเยอาเกนฟอร์ทอปกูรูคนดังคอนเฟิร์มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มเจรจาคว้าตัว Gianluigi Donnarumma จากปาเอเชจริง แม้ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าผีแดงไม่มีแผนซื้อตัวใหม่ในซัมเมอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวหวังดึงผู้รักษาประตูคนใหม่มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้เนื่องจากเชื่อกันว่ารูเบน อโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสไม่ประทับใจในฝีไม้ลายมือของอองเดร โอนาน่าและสนใจเซ็นสัญญากับเอมิเลียโน มาร์ติเนสนายทวารทีมชาติอาร์เจนตินาของสโมสรแอสตันวิลล่าอย่างไรก็ดีเท่าที่ผ่านมาดีลของมาร์ติเนสกับผีแดงไม่มีความคืบหน้าแม้แต่น้อยทั้งที่สื่อรายงานว่ามือกาวเลือดสีฟ้าขาวแสดงท่าทีบอกลาสาวกสิงห์ผงาดแล้วและพร้อมย้ายไปเฝ้าเสากับทีมโอลด์แทฟฟอร์ดกระทั่ง 2-3 วันที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหันมามีข่าวเชื่อมโยงกับดอนนารุม่าแทนเนื่องจากจอมหนึบทีมชาติอิตาเลียนเหลือสัญญากับเปแอสเชอีกแค่ปีเดียวโดยทีมแชมป์ลีกเอิงจ่อคว้าลูก้า เซเวอริเย่ผู้รักษาประตูจากทีมลีดมาเสียบแทนแล้วในรายของดอนนารุม่าเยอาเกนฟอร์ทอปอดีตศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์ซึ่งสวมบทคอมเมนเตอร์ในบุนเดสลีกาอ้างว่าผีแดงติดต่อกับมือกาวเปแอสเชจริงต่างไปที่นักข่าวบางรายบ่งชี้ว่าเลสเดวิลไม่มีแผนซื้อนายทวารคนใหม่ในซัมเมอร์นี้ดอนนารุม่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีรายงานเมื่อวันนี้ว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงผิดถนัดผมได้ยินมาว่ากระบวนการเริ่มต้นขึ้นแล้วมีการพูดคุยกันแล้วอาเก้ฟอร์ทอปเอ่ยเมื่อ 31 กรกฎาคมขณะเดียวกันมีการระบุว่าเปเชตั้งค่าตัวดอนนารุม่าเอาไว้ที่ 34.6 ล้านปอนด์หรือราว 1,522 ล้านบาทโดยก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อขอยืมมาร์ติเนสเมื่อช่วงต้นเดือนแต่ถูกสิงห์ผงาดปฏิเสธเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ